ค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่พรจะพามาทำดอกกุหลาบโลลิต้าแบบตัวเปล่านะคะ แบบนี้เนาะ เรามาดูริบบิ้นกันเลยค่ะ เราใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ยาวอยู่ที่หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ใช้สี่เส้นนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลย พับริบบิ้นเข้ามาค่ะ ปลายริบบิ้นห่างกันอยู่ที่สามเซนติเมตรค่ะ กลับด้านค่ะ เอาด้านยาวขึ้นข้างบนค่ะ กดให้เป็นรอยค่ะ แล้วก็เส้นที่หนึ่งออกมาค่ะ เส้นที่สอง ประกบเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามประกบเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ ลอดกลางเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามเข้าไว้ตรงกลางค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะใส่เหรียญค่ะ สามารถใส่ช่วงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้พรจะทำเป็นตัวเปล่านะคะ ทีนี้ก็พับตามความถนัดได้เลยค่ะ พับมาเส้นเดียวนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เอาเส้นสุดท้ายค่ะ สอดใส่เส้นแรกที่เราพับแบบนี้ค่ะ กดให้เป็นรอยได้เลยค่ะ ทีนี้กลับด้านค่ะ ทำอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะทำด้านตัวยาวนะคะ สอดเข้ามาค่ะ อันนี้เราถนัดด้านไหนเราทำด้านนั้นค่ะ เอาเส้นด้านยาวนะคะสอด พอเราได้อย่างนี้แล้วค่ะ กลับด้านค่ะ ทีนี้พี่พรจะทำเส้นข้างบนนะคะ จัดริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็หันริบบิ้นไปทางด้านหลังอีกรอบหนึ่งลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ น้องจะออกมาลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ทำทั้งสองเส้นเลยค่ะ จัดริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะ แล้วก็หมุนไปทางด้านหลังอีกรอบหนึ่งสอดเข้าช่องนี้ค่ะ ประคองกี่ให้อยู่คู่กันลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ ทำริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะ แล้วก็หันไปทางด้านหลังอีกรอบหนึ่งค่ะ สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ตัวที่สองค่ะ จัดริบบิ้นไปทางด้านหลังแล้วก็หันไปทางด้านหลังอีกรอบหนึ่งสอดเข้า ข้างล่างเส้นเมื่อกี้ค่ะ ประคองให้กีบอยู่คู่กันลักษณะนี้ค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะ ไปทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ทั้งสี่คู่ค่ะ พอเราได้มาแล้วเราก็จัดกลีบ ให้ดูสวยงามนะคะ จัดกลีบให้มันอยู่คู่ขนานกันอย่างนี้ค่ะพอได้แล้วค่ะเราจับคู่ใดคู่หนึ่งขึ้นมาก่อนค่ะคู่ที่สองประกบคู่ที่หนึ่งค่ะคู่ที่สามประกบคู่ที่สองค่ะคู่ที่สี่ประกบคู่ที่สามลักษณะนี้ค่ะได้มาสี่คู่แบบนี้ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ค่ะในการประคองใช้มือด้านซ้ายในการหมุนค่ะใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายในการประคองข้างบนไม่ต้องกดนะคะ ทำแค่หนึ่งรอบค่ะแค่นี้ค่ะทีนี้เราจะเอาเส้นแรกค่ะจัดริบบิ้นไปทางด้านขวาหงายปลายริบบิ้นขึ้นสอดเข้าช่องนี้เลยค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะทีนี้เราจะปล่อยเส้นนี้ไว้ค่ะทำเส้นถัดไปค่ะ ทำลักษณะนี้ค่ะให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ปล่อยเส้นหนึ่งค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ ปล่อยเส้นหนึ่งค่ะทำลักษณะนี้ค่ะ พอเราได้ทั้งสี่มุมแล้วค่ะ ดึงให้กระชับค่ะดึงเส้นข้างล่างที่เราปล่อยไปเมื่อกี้นะคะ พอได้กระชับแล้วทีนี้เราจะมาเก็บริบบิ้นค่ะเก็บเส้นที่หนึ่งค่ะเส้นที่สองเส้นที่สามเส้นที่สี่ค่ะ ทำให้ได้รอบหนึ่งค่ะประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ค่ะเราจะจับริบบิ้นตัวนี้ค่ะ ออกไปทางด้านขวาค่ะหันริบบิ้นไปทางด้านหลังลักษณะนี้ค่ะหันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองสอดเข้าช่องนี้เลยค่ะ ตัวที่สองค่ะจัดริบบิ้นค่ะตรงไปทางด้านขวาหันริบบิ้นไปทางด้านหลังหันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองสอดลงข้างล่างค่ะ ริบบิ้นโผล่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดกลีบอีกทีหนึ่งค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ พอเราดึงออกมาทั้งสี่เส้นแล้วเรามาจัดกลีบให้เท่ากันค่ะ เรามาดึงกลีบริบบิ้นให้เท่ากัน ลักษณะนี้นะคะ พี่พรจะทำฟูๆนิดนึงนะคะ เอาถอยกลีบออกนิดนึง พอเสร็จแล้วนะคะทีนี้พี่พรจะทำเส้นนี้ค่ะจัดริบบิ้นค่ะมาทางด้านขวาค่ะลักษณะนี้ค่ะบิดมาข้างหน้า เข้าตรงกลางระหว่างกลีบสองกลีบแรกตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วหันริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะหันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองสอดเข้าข้างล่างกลีบที่เราสอดเมื่อกี้ค่ะ ริบบิ้นจะโผล่มาข้างหลังแบบนี้นะคะแล้วก็ประคองกลีบค่ะดันดันกลีบตัวนี้ค่ะประคองมาให้คู่กันอย่างนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะจัดริบบิ้นค่ะ เข้ากลางค่ะหันไปทางด้านหลังหันไปข้างตัวเองสอดเข้าช่องนี้ค่ะ ใช้นิ้วชี้ประคองค่ะ ดันกลีบเข้าไปให้อยู่คู่กันค่ะ ทำลักษณะนี้ค่ะ ทั้งสี่กลีบค่ะ พี่พรจะประคองกลีบให้คู่กันเลยนะคะ คือพี่พรจะไม่จัดกลีบใหม่ค่ะ ขออนุญาตใช้แหนบนะคะ กลัวกลีบช้ำเนาะ พี่พรจะทำให้เสร็จไปเลยค่ะสำหรับกลีบนี้เนาะ ประมาณให้อยู่คู่กันแบบนี้แล้วค่ะ จะริบบิ้นไปทางด้านขวาเข้ากลางระหว่างกลีบแรกที่ทำ หันริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะ ปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองสอดเข้าช่องนี้ค่ะ ริบบิ้นจะโผล่มาข้างหลังแบบนี้นะคะ ประคองกลีบให้อยู่คู่ขนานกัน น้องจะมาลักษณะนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับกุหลาบโลลิต้านะคะ แล้วทีนี้เราจะมาตัดริบบิ้นตัวนี้ทิ้งเลยนะคะ ตัดริบบิ้นตัวสั้นนี้ทิ้งเลยค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะสำหรับดอกกุหลาบโลลิต้า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะใส่เหรียญค่ะ ก็ใส่ช่วงนี้เลยค่ะ พับเข้ามาเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดค่ะ สอดเข้าช่วงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ติดเทปใสค่ะ แล้วก็ตัดแต่งตามความต้องการตามความสวยงามได้เลยนะคะ อันนี้พี่พรจะทำเป็นตัวเปล่านะคะพี่พรก็จะติดเทปใสไว้เลยค่ะ ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับดอกกุหลาบโลลิต้าแบบตัวเปล่านะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ